Ngngonly Chanel ครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิวหูฟังนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ารุ่นอะไรนะ แต่เป็นของ น่าจะหลายๆคนน่าจะเคยเห็นแล้วเนาะ อันนี้คือ earmore นะครับ earmore earmer emer e หาเหวอะไรนั่นแหละครับ รุ่นนี้อย่างที่บอกผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นรุ่น M31 หรือ M32 นะครับ ความแตกต่างมันอยู่ที่เจ้าตัวหูฟัง เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่า มันหน้าตามีฟังก์ชันหน้าตาใช้งานยังไง แล้วน่าใช้ อะไรยังไงครับ มีหูฟังอันนี้ไม่ใช่ 3.5 นะครับ เป็นแบบหูฟังใหญ่ พอดีมีเพื่อนสมาชิกแนะนำนะครับ ถ้าใช้หูฟังรุ่นนี้ เวลาต่อใช้งานเนี่ยไปยังวิทยุสื่อสารเนี่ย ต้องเขาบอกว่าแนะนำให้ใช้ PTT หัว PTT อ่ะเป็นของยี่ห้อเดียวกับมัน จะดีกว่า อันนี้เขาว่ามานะครับ ผมก็โอเค ถ้าเขาว่ามาก็ ควรจะฝังไว้นะ ก็ดึงปึก ปึก โอเค ปึ๊บ อันเนี้ยบอกก่อนนะครับ เป็นของมือสองนะครับ มี รุ่นพี่เขาเอามาให้ลองใช้นะครับ พอดีโพสต์ไปว่าอยากได้หูฟังจังเลย พี่เขาก็เอานี่ไปลองดูเอานี่ไปลองดู เขามีอยู่อันนึงเขาไม่ได้ใช้นะครับ เขาซื้อมาลองแล้วเขาก็ไม่ได้ใช้อะไรประมาณนั้น ก็เลย มันจะเป็นของมือสองนะ แต่ว่าสภาพยัง อุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมตอนแรกที่ผมจะเลือกซื้อเผอิญผมไป งาน Milsim ของ TMO นะครับ แล้วไปร่วมงานเนี่ยในงานมันมีกิจกรรมก็คือการ training อาวุธจริงนะครับ อุปกรณ์จริงเนี่ยไอเราก็ทะลึ่งเซ่อซ่านะ แม่งลืมไปว่าแม่งเสียงดัง earplug ก็ไม่ได้เอาไปนะที่อุดหู ไปถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปแม่งก็ปึ้งปังปึ้งโอ้โหสนั่นหูไปหมดเลย ผมเคยใช้อยู่แล้วนะหูฟังนะแต่ใช้เป็นแบบ dummy นะครับ dummy ก็เลยถามตัวเองว่าเอ๊ะทำไมกูไม่ซื้อหูฟังวะแล้วเมื่อก่อนกูใช้แบบไหนอยู่ณตอนปัจจุบันนะครับผมใช้ที่ผมใช้วิทยุสื่อสารเนี่ยผมก็ใช้แบบนี้นะครับวอแดงแล้วก็จะเป็นหูฟังแบบ เนี้ย แบบเสียบเข้าไปในหูครับแล้วก็ใช้ตัวกด คุยกัน ภายในกลุ่มเพื่อนนะครับอันนี้ซึ่งมันก็ใช้งานตามทั่วไปแหละแต่เมื่อสถานการณ์มันเปลี่ยนไปนะครับเวลากิจกรรมมันเปลี่ยนเนี่ย มันก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่มันเหมาะสมกับกิจกรรมนั้นๆนะครับ โอ้อันนี้เหลือแบตขีดเดียวเองหลังจากไปงานมาก็ยังไม่ได้ชาร์จเลยครับ กลับมาที่หูฟังครับตัวนี้อย่างที่บอกครับน่าจะเป็น earmore แหละแต่ไม่รู้รุ่นไหนนะครับลักษณะหน้าตาก็จะประมาณนี้ด้านหน้าก็จะมี เจ้าตัวไมโครโฟน เจ้าตัวไมโครโฟนเนี่ยบอกก่อนผมดูหลายรีวิวแล้วเขาไม่ยอมบอกว่าไอ้ไมโครโฟนเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนข้างได้ไหมไม่มีใครบอกเลยมันเปลี่ยนข้างได้นะ นี่คือปลั๊กมัน เป็นแจ็คขนาด 2.5 นะครับ อยากเปลี่ยนเราก็ ถอดลิ่มฝั่งนี้ แล้วก็ย้ายเจ้าตัวยึดนะครับ มาอยู่ฝั่งซ้ายซะ จากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้าย แล้วแต่ความถนัดแล้วก็เสียบปลั๊กกลับไปเหมือนเดิม แล้วก็มีสลักอุดรูให้กันฝุ่น ด้านข้างทั้งสองข้างของเจ้าตัวหูฟังครับ มันก็จะมีเจ้าตัวเนี้ยที่เป็นไมโครโฟนแบบเซ็นเซอร์นะครับ รับเสียงเขาบอกไว้ว่า 360 องศาเลยนะ แล้วก็ทางด้านขวาของหูฟังเนี่ย มันก็จะมีปุ่ม control ก็ตัวนี้ กดค้างไว้ 3 วิประมาณ 3 วินะครับ คือเปิดและปิด แล้วก็ เพิ่มสัญญาณเสียง ลดสัญญาณเสียงแค่นี้เลย แล้วก็การใช้งานนะครับก็ง่ายๆครับ เปิดฝาตัวนี้ครับเป็นสลักเกลียวนะ ไม่ใช่เกลียวนะครับ แต่เป็นสลักปุ๊บ ใส่ถ่านเจ้าตัว 3A นะครับจำนวน 2 ก้อนนะครับ ซ้ายและขวา ใส่เข้าไปตามนี้ มันจะบอกนะครับว่ามีหน้าตาของโค้ดอยู่นะครับ ว่าให้ใส่ขั้วบวกไปก่อน ปุ๊บ ใส่แล้วก็ล็อก ไม่ใช่เกลียวนะบอกก่อนนะ เป็นลักษณะ ล็อก เกลียวล็อกเขี้ยวอ่ะกึกบิดคึกเข้าล็อก ขนาดเมื่อสวมใส่เนี่ย ก็ยืด พอสวมปุ๊บแล้วก็ยืดให้ปรับให้เท่ากับขนาดของใบหู ลักษณะของหูของตำแหน่งหูของเรานะครับ นี้ก็ทำได้เหมือนหูฟังทั่วๆไป แรงกดของหูฟังที่ก้านเหล็กเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะ แข็ง แข็งเลยนะ เจ้าตัวผิวพัสดุที่แนบกับหูเนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นยาง PVC นะครับ แต่เป็นยางแบบนิ่มๆเลย ค่อนข้างที่จะนิ่มนุ่ม ผมลองใส่แล้วก็ยัง ถามว่า feeling เป็นยังไง ถ้าอยากรู้ feeling เป็นยังไงเมื่อใส่นะครับ ง่ายๆเลยครับ เอามือสองข้างนะครับ ประกบไปที่หูของท่านครับ เหมือนเลย เหมือนอารมณ์นั้นเลยครับ เหมือนเราเอาหูปิดหูเลย เอามือปิดหูเลย ก็จะเป็นลักษณะนั้นเลยครับ มันก็ไม่ได้นุ่มมาก ไม่ได้แข็งมาก แล้วก็ถามว่าใส่นานๆเมื่อยหูไหม ผมว่าคิดว่าเมื่อยนะ เพราะว่าไอ้ความแข็งความแน่นเนี่ย มันอยู่ที่เจ้าขาตัวนี้ ขาตัวนี้มันทำให้หูมันกระชับไม่กระชับ หรือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องหรือไม่ ก็คือขาตัวนี้ และเจ้าตัวโครงเหล็กตัวนี้ อุปกรณ์เสริมมันก็มี ถ้าไมค์ใครเสียหายนะครับ มันมีไมค์อะไหล่แยกขาย แล้วก็หูเจลเนี่ยตัวเนี้ย ผมเห็นมันก็มีหูเจลแยกขายนะ แต่ไม่รู้ว่าตรงรุ่นหรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาไมโครโฟนใส่เข้าไปในหูฟังนะครับ จำลองเหมือนกับว่าเราใส่หูฟังอยู่ ประมาณนี้นะ ลองเปิดเสียง 1 2 3 เป็นไง เสียงปี๊ดเลยไหม เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงสัญญาณให้ดังสุดนะ Test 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 นี่คือเสียงที่คุณได้ยินนะครับ เมื่อ ไมโครโฟนอยู่ในหูฟัง test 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 แล้วผมจะปิด ให้มันเบาลงนะ มันมีระยะเปิดปิดอยู่ 3 ระดับนะครับ 1 2 3 test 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 1 2 3 test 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 โอเค นี่เปิดเครื่องนะ ปิดเครื่องนะครับ 3 วิ test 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 1 2 3 1 2 3 1 2 3 เปิดเครื่องอีกครั้งนะ Test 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 1 2 3 เปิดความดังสุด Test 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 1 2 3 feeling ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าไมโครโฟน ผมไม่รู้ว่าไมโครโฟนตัวนี้ ผมไม่แน่ใจว่าไมโครโฟนตัวนี้มันดูดเสียง เข้าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวไปลองให้ดูครับว่า ใส่หูฟัง feeling เวลาพูดในระยะไกลๆแล้วจะเป็นยังไงนะครับ
คลิปนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้มาทำเล่นๆสนุกๆครับเอาของนู่นนี่นั่นมารีวิวครับ ผมจะทดสอบให้ดูครับว่าไอ้หูฟังเนี่ย ใช้งานจริงๆแล้วเป็นไงครับตอนนี้ผมเอาไมโครโฟนออกจากหูฟังแล้วนะ เพื่อลดภาระออกนะครับอะไรที่ใช้ก็ใช้อะไรไม่ใช้ก็เอาออกไป เนี่ยมันติด ได้ปะวะโดนนะวะ ตอนผมไปงาน TMO เนี่ยแม่งไม่ได้ไปเนี่ยแม่ง เหมือนขาด ของจำเป็นของไม่ตายเลยไม่มีนี่แย่เลยแต่พอเอามาใช้กับ จริงๆแล้วผมกลับว่ามันไม่เข้ากับผมท่านเอง ไปเล่นต่อดีกว่า หูฟังนะมันติด พาท้าย เจ้าตัวท้ายของหูฟังเนี่ย มันติดกับ เจ้าตัวเนี่ยแกนพานท้ายอะ แต่ถามว่าใช้ได้ไหม ก็โอเคยังใช้ได้อยู่ครับแต่มันก็ยังก๊กกักก๊กกักก๊กกักทำเสียจังหวะในบางทีอยู่เหมือนกัน สำหรับเรื่องการใช้งานนะครับผมว่า มันอาจจะไม่เหมาะกับทุกคน ถ้าอย่างผมนะครับใช้ปืนอุปกรณ์ประเภทพวกนี้ขาดอทเนี่ย มันสูงแค่นี้ มันอาจจะไม่ถนัดแต่ถ้าใคร มีอุปกรณ์ที่ต่างออกไปครับโดยอาจจะใช้ขาดอทที่สูงมากขึ้นก็ถนัดแบบไหนก็ใช้แบบนั้นดูนะครับผมว่าน่าใช้งานได้ดีแต่สำหรับผมเนี่ยความสูงขาดอทเนี่ยประมาณนี้ที่ผมถนัด ก็อาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับกับลักษณะหูฟังแบบนี้แต่โดยรวมอื่นๆถือว่าใช้ได้ดีนะครับสำหรับหูฟัง Earmore ตัวนี้ น้ำหนักมันก็ไม่ได้มากนะครับก็ยังโอเคอยู่ลักษณะการบีบเพื่อให้เกิดความกระชับเนี่ยผม ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะไม่มาก โอเค ประมาณนี้ครับ
โอเค feeling ก็จะประมาณนี้ครับ เวลาเราใส่หูฟัง ถ้าใครนึกไม่ออกก็อย่างที่บอกครับ เอามือเนี่ย อุดหูเลย แนบแผลแล้วอุดหูเลย feeling ประมาณนั้นเลยครับ เวลาใส่ พอผมเอาไปใช้จริงนะครับ อุปสรรคที่เกิดขึ้นเลยนะ อุปสรรคที่เกิดขึ้นเลยนะครับ ก็คือเนี่ย เจ้าตัวหูฟังเนี่ย มันติดพานท้าย มันติดพานท้ายครับ มันใช้งานดีแหละ คนอื่นก็ใช้งานกันทั่วไป ใช้งานได้ แต่สำหรับผมเนี่ย แม่ง ลืมไปว่าแม่งติดพานท้าย ผมไม่สามารถเล็งสายตาเข้า dot ได้อย่างถนัดนะ และพอใส่ปุ๊บ ไมโครโฟนแม่งเกี่ยวนั่นเกี่ยวนี่ เรา สลับฝั่งของอุปกรณ์เป็นซ้ายเป็นขวาเนี่ย เราไปเล็งข้างซ้าย เราเล็งข้างขวาเนี่ย หูฟังแม่งเกี่ยวพานท้ายนู่นนี่นั่น พอถึงจังหวะจะใช้จะยิง แม่งเฮ้ยก้มไม่เห็น dot เลยทำให้นึกได้ อ๋อ เมื่อก่อนกูเคยใช้นี่หว่า แล้วกูเลิกใช้เพราะว่าอะไร ก็คือเหตุผลนี้นี่ก็คือ ด้วยความอ้วนของมันเนี่ย ความอ้วนของหูฟังนะครับ มันทำให้ไปติดเจ้าตัวแกนพานท้ายเนี่ย ทำให้ผมเล็งไม่ถนัด ผมเลยไม่ใช้ ผมเลยนึกขึ้นได้ อ๋อ ว่าทำไมเราถึงไม่ใช้ เราใช้แบบหูฟังแบบเสียบหูเล็กๆ เพียวๆ ที่ใช้กับวิทยุสื่อสารทั่วไป ต่อไปเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบระหว่างหูฟัง gaming นะครับ ที่ผมใช้อยู่ตัวนี้ใช้จริงๆ กับหูฟังแบบนี้นะครับ เวลาหูมันแนบเนี่ย อันไหนมันใช้งานดีมากน้อยกว่ากัน ต้องบอกก่อนนะครับ มันอาจจะ เทียบกันไม่ได้นะหูฟัง gaming นะครับถูกออกแบบและพัฒนาให้ดีกว่าเดิมนะครับ หูของเราพอใส่แล้วเนี่ย นี่ เห็นไหม ข้างในมันเป็นโพรง ข้างในมันเป็นโพรงครับ เวลาผมใส่นะครับใบหูของผมเนี่ย มันจะเข้าไปอยู่ในร่องเนี้ย และสิ่งที่แนบกับหูผม ก็คือตัวนี้เลยนะครับ แล้วเนี่ยจะแนบกับศีรษะของผม แนบกับหัวนั่นแหละ แล้วก็จะถูกบีบด้วยเจ้าตัวขาตัวนี้ ซึ่งมันไม่ได้บีบจนแรงมากเกินไปนะครับ พอใส่เนี่ยแล้วหูเรามันเข้าไปอยู่ในนี้ครับ มันไม่มีอาการเมื่อย มันใส่ได้ยาวๆอ่ะ อันนี้บอกตรงเลยว่าผมลองใส่แล้วเนี่ย เจ้าตัว Earmore กับ Gaming เนี่ย feeling ต่างกันเยอะ แต่อย่างที่บอกนะครับ มันเปรียบเทียบกันไม่ได้ ใส่ตั้งแต่ประมาณ8โมงเช้า ยันเที่ยงนะ ไม่มีอาการเมื่อยหู เพราะหูเนี่ยมันอยู่ข้างใน ใบหูมันอยู่ข้างใน มันถูกอุ้มด้วยโฟมเนี่ย แล้วโฟมเนี่ยมันนิ่มมาก มันนิ่มปุ๊บ แล้วมันแน่น นิ่มแล้วมันแน่น กลับมาที่หูฟัง Earmore นะครับ
สำหรับผมสรุปแล้วกัน สรุปนะครับ ถามว่าใช้งานได้ไหมในราคานี้คุ้มค่าไหมผมถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะ คุ้มเพราะว่ามันขยายเสียงได้จริง คุณภาพในการตัดเสียงก็ประมาณหนึ่งถือว่าพอใช้ได้ พอใส่แล้วรู้สึกเป็นไง ก็ค่อนข้างกระชับมีความแน่นจากขาเหล็กตัวนี้ ถือว่าใช้ได้ ถือว่าดี แต่ใช้ไปนานๆต้องบอกเลยว่ามีความแน่นหูเมื่อยหู แน่นอยู่แน่นอยู่ แล้วก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกลักษณะที่เราใช้งานนะครับ อย่างผมเนี่ยผมไม่ชอบเพราะว่ามันติดในส่วนของพานท้าย เวลาผมเล็งแล้วมันยาก มันติดพานท้ายมันทำให้ผมรู้สึกหงุดหงิดเท่านั้นเอง แต่สำหรับใครที่ใช้แล้วใช้รูปแบบอุปกรณ์ปืนที่มันแตกต่างออกไปบางคนอาจจะใช้ดอทสูงเนาะพานท้ายไม่ต้องแนบหูพานท้ายแค่แนบหัวไหล่แล้วก็ยิงอะไรถือว่าใช้ดี แน่นอนนะครับ ถ่ายรูปหล่อแน่นอน ถ่ายรูปหล่อแน่นอน ถ้าใครชอบนะครับ ผมเห็นราคานะ มีตั้งแต่ถ้าเป็น Earmore เลยนะ มีตั้งแต่ราวๆ1,000 1,500นิดๆ 1,500ถึง 2,000 2,500ราวๆเนี้ยครับ ไมโครโฟนเปลี่ยนซ้ายขวาได้ หูตัวนี้ถอดมาเปลี่ยน adjust ไปใส่กับหมวกฟาสเจ้าตัวนี้ถอดได้มีของแต่งมีผ้านะครับ มีผ้าให้เข้ากับลายเสื้อของเรา ก็สวยงามขึ้นไปอย่างหูฟังพัง เอ้ยไม่ใช่ดิไมโครโฟนพังก็มีอะไรเปลี่ยนนะ ส่วนสาย PTT ที่ต่อเข้าตัววิทยุ มีเพื่อนสมาชิกแนะนำบอกว่าให้ใช้รุ่นเดียวกับยี่ห้อเดียวของมันก็คือ Earmore PTT เขาแนะนำมาก็อย่าไปฝืนนะครับ เขาแนะนำมาก็ควรใช้ตามนั้นก็ดี ส่วนใครที่ใช้อยู่แล้วมีปัญหาอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์มาในคอมเมนต์ดูนะครับ ใต้คอมเมนต์ดูว่าเอ้ยใช้มาแล้วดีนะเว้ยพี่หรือว่าใช้ตัวนี้ดีกว่า ผมใช้ตัวนี้มาแล้ว work มากนะครับฟังได้ดี โอเคครับ ใครสนใจใครไหว ก็ซื้อมาใช้ซะ ดีกว่าไม่มีใช้ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ ngngonly chanel ครับ รีวิวหูฟัง Earmore ไม่รู้รุ่นอะไร M31 หรือ M32 อะไรประมาณนี้แหละ สวัสดีครับ